You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
สวัสดีครับพี่บอมครับ
โอเคครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในฝั่งของตัว Packaging กันนะครับ เชิญเลยครับ
ครับก็สำหรับ sector packaging นะครับเรามองว่า กำไรไตรมาส 4เนี่ยน่าจะฟื้นตัวขึ้น นะครับทั้ง Year on Year และ Q on Q นะครับโดยกำไรของ sector รวมคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,100 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 13% Year on Year แล้วก็ 20% Q on Q นะครับ ก็ถ้ามาแยกดูรายตัวนะครับตัว SCGP เนี่ยเรามองว่า Q4 จะอยู่ที่ประมาณสัก 1,900 ล้านนะครับก็โตทั้ง Year on Year และ Q on Q นะครับของ UTP เนี่ยมองว่าอยู่ที่ประมาณ230ล้านนะครับ Year on Year ลดลงประมาณสัก 4% แต่ Q on Q โตขึ้น 6% นะครับ ก็ ตัว SCGP ผมพูดตัว SCGP หลักๆแล้วกันเพราะว่าตัวมันใหญ่กว่าเยอะนะครับ Year on Year เนี่ยโตเพราะว่า ก็ในระหว่างปีก็มีโปรเจกต์ที่เขาซื้อเนี่ยค่อยๆเข้ามา contribute กำไรเข้ามานะครับเพราะฉะนั้น Year on Year เทียบกันแล้วเนี่ยพวก volume ในการขายมันก็เพิ่มขึ้นเยอะนะครับตัวของ ราคาขายก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องเช่นกันนะครับเพราะว่า cost มันขึ้นนะครับ ตัว margin อาจจะยังไม่ได้ดีเท่าไหร่เพราะว่าตั้งแต่ quarter 3เป็นต้นมาที่โดนโควิดไปเนี่ย พวก operation ของเขาในต่างประเทศโดยเฉพาะแบบในเวียดนามเนี่ยก็โดน ผลกระทบไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วใน Q4 เนี่ยก็ยังฟื้นตัวไม่ได้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นกำไรไตรมาส 4 อาจจะยังไม่ได้ดีเท่าที่เราเห็นใน Q1 Q2 นะครับแต่ว่าผม พูดยังไงดีคิดว่าฟื้นขึ้นมาได้สักเกินครึ่งทางแล้วกันนะครับ outlook หลังจากนี้นะครับ ในไตรมาส 1เนี่ยเราคิดว่าน่าจะฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับก็คือ กำไร Q1 ควรจะดีกว่า Q4 นะครับ 1คือจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจต่อนะครับ2คือ พวกโปรเจกต์ที่เขาซื้อมาตอน Q4 มีซื้อมา1ตัวนะครับใน Q1 ก็น่าจะรันได้เต็มไตรมาสนะครับ3คือตอนนี้เนี่ย ไอ้ราคาเศษกระดาษภายในประเทศเนี่ยที่เป็นต้นทุนหลักของการผลิต กระดาษกล่องเนี่ยมันลดลงค่อนข้างเยอะนะครับลดลงตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งพอมันลดลงปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวของอัตรากำไรเนี่ยมันควรจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ที่เป็นอยู่คือ ราคาขายมันยังปรับตัวสูงขึ้นนะครับตาม ตัวของต้นทุนเศษกระดาษที่เขา import เข้ามานะครับเพราะว่าค่าระวางเรือมันขึ้นเวลา import เศษกระดาษเข้ามาราคามันก็แพงขึ้นนะครับแต่ว่าไอ้ตัวในประเทศเนี่ย ราคามันดันลดลงนะครับเพราะว่าพอพ้นโควิดปุ๊บ supply มันก็ออกมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาปรับ ASP เนี่ยมันก็ยังปรับขึ้นอยู่ตามไอ้ราคา import นะครับแต่พอต้นทุนทางฝั่งในประเทศลดลงเนี่ยมันก็จะทำให้ margin มันดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยมองว่า Q1 เนี่ยน่าจะเป็น Q ที่กำไรสามารถเติบโตได้ค่อนข้างน่าสนใจ นะครับ ก็ถ้ามองจากตรงนี้ไปข้างหน้านะครับก็จะเห็นว่าโอเคกำไร Q4 เนี่ยน่าจะฟื้นตัวทั้ง year on year Q on Q นะครับแล้ว Q1 เนี่ยดีจาก Q4 ขึ้นไปอีกนะครับเราก็เลยมองว่า outlook ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ เราคงคำแนะนำสำหรับตัว packaging sector เนี่ยเรายังมองเป็น positive อยู่นะครับแล้วก็
ครับ
SCGP ก็เป็น top pick สำหรับกลุ่มนะครับ
อืม
target price อยู่ที่ 77 บาทนะครับสำหรับ SCGP แล้วก็ตัว UTP เนี่ย target price อยู่ที่ 19 บาทเป็น outperform ทั้งคู่นะครับก็
ครับ
สรุปคร่าวๆประมาณนี้ครับ
ครับท่านครับตั้งแต่สมมติว่าพี่ดูตั้งแต่ SCGP IPO มานะครับก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยเหมือนทำ wave หนึ่งขึ้นมาแบบชัดเจนราคาหุ้น outperform ขึ้นมาตลอดในช่วงตั้งแต่ น้ำตรงตั้งแต่เดือนมกราขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันเหมือนกับทำ wave 2นะครับแล้วก็ sideway down ลงมาปัจจุบันตรงนี้นะครับคำถามที่พี่กำลังอยากจะถามเพื่อให้นักลงทุนได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเนี่ยคือมันมีโอกาสที่มันจะไต่เป็น wave 3เนี่ยขึ้นไปแล้วก็ break new high wave แรกขึ้นไปเป็น third wave extension ขึ้นไปเลยเนี่ยหรือว่าเป็นขาขึ้นของ SCGP รอบใหม่แบบเต็มตัวแล้วก็จบการ sideway เนี่ย ว่ามี trigger ไหนหรือว่า timing ตรงไหนที่อาจจะแชร์ให้กับนักลงทุนได้บ้างไหมครับ
ผมเล่าอย่างนี้ดีกว่าว่าคือถ้าดูราคาหุ้นที่พี่บอมโชว์นะ
อืม
มันมา sideway ตั้งแต่ช่วง เดือน 8 เดือน 9 ใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่ง concern หลักๆของตลาดเนี่ย 1 คือ concern เรื่องของต้นทุนเศษกระดาษนะครับ
อืม
2 คือเรื่องของค่าระวางเรือ นะครับ เพราะว่าเวลาต้นทุนเศษกระดาษมันขึ้นเนี่ย การปรับราคาขายเนี่ย มันทำได้ไม่ทันนะครับมันเลยทำให้ตัว spread หรือว่าตัว margin เนี่ยมันแคบลงนะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะตอนนี้ แล้วก็มี concern อีกเรื่องคือราคาถ่านหินนะครับที่มันขึ้นเยอะๆเพราะว่า SCGP เนี่ยใช้ถ่านหินมาผลิตไฟ เวลาเอาไปทำใน operation นะครับ พอราคาถ่านหินขึ้นคนก็ concern ว่าเฮ้ยต้นทุนมันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ก็ถ้าเราดูนะจุดเนี้ยเราจะเห็นว่าพวก key factor ต่างๆเนี่ยอาจจะ peak ไปแล้วหรือว่าบางตัวเนี่ยอาจจะใกล้ peak แล้วนะครับอย่างถ่านหินเนี่ยผมเชื่อว่า peak ไปแล้วนะครับแล้วก็
อืม
หลังจากนี้อาจจะมีปรับตัวลงหลัง winter นะครับ
อืม
ส่วนของค่าระวางเรือตอนแรกคิดว่าน่าจะ peak แถวๆหลังตรุษจีนแต่ดูทรงแล้วอาจจะ ยาวต่อเนื่องไปอีกสัก 1-2 ไตรมาสอันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวพี่บอมอาจจะช่วยเสริมตรงนี้นะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นดูทั้งหลายแหล่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าโอเคตอนนี้ concern มันเริ่มน้อยลงนะครับเพราะว่าไอ้ factor หลักๆที่เป็น concern เนี่ยมัน peak ไปแล้วกับอีกตัวหนึ่งใกล้จะ peak แล้วนะครับในขณะที่การปรับราคาขายก็ยังทำได้ต่อเนื่องอยู่ เพราะฉะนั้นจุดที่แย่ที่สุดเนี่ยเราเชื่อว่ามันได้ผ่านไปแล้วนะครับแล้วหลังจากนี้ถ้าไอ้พวก factor ที่บอกไปเนี่ยมันเริ่มกลับตัวเนี่ย margin มันจะ กลับหัวเป็นคนละฝั่งนะครับจากที่ margin squeeze มันจะเป็น margin ขยายตัวนะครับซึ่งน่าจะทำให้ ถ้าจะเล่นแถวนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเวฟ3ได้ครับ
อืมโอเคชัดมากทั้งในเชิงของปัจจัยพื้นฐานผสมกับตัวกราฟนะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางทันมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคมาต่อกันในฝั่งของกอง REIT เฟรมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอมครับ
โอเคเชิญเลยครับ
ครับผมก็วันนี้ผมมีpaper bi weekly REIT นะครับซึ่งก็จริงๆจะเป็น paper ที่แบบเราอัปเดต bond yield นะว่าตอนนี้ bond yield สถานการณ์เป็นยังไงแล้วก็ในช่วง 2 week ที่ผ่านมาพวก
อืม
ราคาหุ้นกลุ่ม REIT ที่ผมดูเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีข่าวอะไรอัปเดตบ้างนะครับ
ครับผม
ซึ่งถ้ามาเริ่มกันที่ bond yield เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวไทย 10 year bond yield นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย18 bip เลยนะครับตอนนี้มาอยู่ที่ 2.07% แล้วก็คือทะลุ 2% ขึ้นมาแล้วนะครับในขณะที่ตัว US bond yield นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะเช่นเดียวกันนะครับ26 bip ตอนนี้อยู่ที่ 1.74% แล้วนะครับก็ดูแล้วทิศทางของ bond yield ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเข้าใจว่าตัว bond yield ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็เป็นการสะท้อนนะครับจากแผนของเฟดนะครับที่นักวิเคราะห์ก็คาดการณ์กันนะครับว่าปีนี้น่าจะมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 4 ครั้งนะครับอาจจะเป็นไตรมาสละครั้งนะครับตัว bond yield ก็เลยปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัว bond yield ที่ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะไปกดดันราคาหุ้นกลุ่ม REIT กับ Infra Fund นะครับซึ่งก็ในช่วง2 week ที่ผ่านมานะครับ sector ตัว REIT Property Fund อย่าง ZP REIT เนี่ยก็ปรับตัวลดลงไปนะครับลดลงไปประมาณ 2.3% นะครับทำให้ตอนนี้ yield spread ก็เลยแคบลงมานะครับก็ตอนนี้ก็อยู่แต่ว่าก็ยังอยู่ใกล้ๆค่า mean นะครับตัว yield spread นะครับซึ่งก็ถ้าเนี่ยครับอย่างที่พี่บอมเปิดก็คือถ้ามาดูราคาหุ้นรายตัวมันก็จะมีหลายๆกลุ่มที่ปรับตัวลดลงไปแต่จะมีตัวหนึ่งนะครับที่แปลกกว่าเพื่อนอย่างตัว BTS Gift นะครับที่เราจะเห็นว่าในช่วง2วีที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นเขาปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ 7.7% อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้ตัว BTS Gift ก็ราคาลงมาแรงนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะราคาก็อาจจะเด้งขึ้นมาบ้างนะครับแล้วก็ประกอบกับตัว ridership ที่เขาประกาศออกมาล่าสุดเดือนธันวาคมก็ฟื้นตัวได้ดีนะครับก็เดือนธันวาก็ ridership อยู่ระดับประมาณ 45% ของปกตินะครับก็ถือว่าฟื้นตัวออกมาได้ต่อเนื่อง นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของกลุ่มตัวทาง bond yield แล้วก็ตัวราคาหุ้นในช่วง2 week ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ถ้าไปเรื่องข่าวอัปเดตนะครับพอดีมันในช่วง week ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มี อัปเดตตัวหนึ่งอย่างที่เรา cover อยู่เนี่ยก็คือตัว S Prime นะครับที่เขา มีการเรียกประชุม EGM นะครับเพื่อขออนุมัติในการ เข้าลงทุนสินทรัพย์ใหม่นะครับแล้วก็ขอเพิ่มทุนด้วย นะครับผม ก็สินทรัพย์ใหม่ของ S Prime ที่จะเข้าลงทุนนะครับมีอยู่ด้วยกัน3แห่งนะครับก็คือจะมีตึก พื้นที่ retail ของ Sun Tower นะครับ สิงห์ Complex แล้วก็ Metropolis นะครับซึ่งไอตัวอันใหม่เนี่ยมันจะใหญ่กว่าอันเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะครับฉะนั้นเขาก็ต้องพึ่งพาทั้งการเพิ่มทุนแล้วก็ การกู้นะครับโดยตัว S Prime เนี่ยที่เขาประกาศออกมาทาง FA เขาก็มีการคาดการณ์ DPU นะครับหรือว่า Dividend Yield per share เนี่ยอยู่ที่ หลังจากดีลเสร็จเนี่ยอยู่ที่63สตางค์นะครับเพิ่มจากเดิมอยู่ที่58สตางค์นะครับก็จะเป็นDPU accretive ขึ้นมานะครับสำหรับ S Prime นะครับพี่บอมครับ
โอเคได้ครับเฟรมครับ <coughs> มีอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องเรียกได้ว่าเดี๋ยวพี่จะพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อแต่ว่าวันนี้ขอให้เฟรมสรุปให้ฟังก่อนนะครับว่าต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้เงินเฟ้อเนี่ย จริงๆมันถูกผลักดันทั้งโลกนะครับแต่บ้านเราก็อาจจะน้อยหน่อยแต่ถามว่าขึ้นไหมก็ยังขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับในบริษัทที่เฟรมดูแลอยู่เนี่ยนะครับมันมีบริษัทไหนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบสำหรับเรื่องของการปรับเงินเฟ้อรอบนี้บ้างไหมครับ
ครับผมก็ถ้าเรื่องเงินเฟ้อนะครับตัวที่ผมดูมันจะมีทั้ง REIT และ Infra Fund นะครับถ้าแยกกันเนี่ยตัว
อืม
Infra Fund ส่วนใหญ่เนี่ย พวกราคารายได้เขาเนี่ยมักจะผูกกับเงินเฟ้อซะส่วนใหญ่นะครับอย่างเช่น Thailand Future Fund เขาก็จะมีผูกกับเงินเฟ้อ สามารถนำเงินเฟ้อไปปรับราคาได้ แต่โอเคมันอาจจะมีเกณฑ์ต่างๆ เช่นปรับได้ทุก 5 ปีเลยก็ว่าไป BTS Gift ก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆ BRR Gift ตัวอื่นๆ มันก็จะผูกกับเงินเฟ้อ ฉะนั้นเนี่ยพวก Infra Fund DIF JASIF ด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพวก Infra Fund ถ้าเงินเฟ้อมันขึ้นมา ก็อันนี้อาจจะต้องไม่ได้เป็นกังวลเท่าไหร่ เพราะว่าพวกราคาค่าเช่าหรือราคารายได้เขามันก็ลิงก์กับเงินเฟ้อ นะครับอันนี้อันที่
ครับ
1 ของกลุ่ม Infra Fund นะครับ อันที่ 2 ที่เราจะพูดเนี่ยกลุ่ม REIT กลุ่ม REIT เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ได้อิงกับเงินเฟ้อละมันไม่ได้เขียนอยู่ใน contract ว่าราคาค่าเช่าจะปรับตามเงินเฟ้ออันนี้มันอยู่ขึ้นอยู่กับการเจรจานะครับ
อืม
และทีเนี้ยถ้าเราดูสถานการณ์ของกลุ่ม REIT ในแต่ละ subsector ไม่ว่าจะเป็น Office Industrial หรือว่าพวกห้างเนี่ย เราจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาไอ้พวกที่เราพูดถึงเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันโดนพิษโควิดไปพอสมควร ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าโอกาสที่ REIT กับทางผู้เช่าจะเจรจากันแล้วจะปรับขึ้นค่าเช่าได้สูงเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับยกตัวอย่างก็อย่างออฟฟิศเนี่ยเขาก็จะโดนเรื่อง work from home นะครับมี supply ใหม่ๆที่จะเข้ามาในอนาคต ทำให้โอกาสในการปรับขึ้นค่าเช่าได้สูงสูงเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับตัว Industrial REIT ก็ถ้าใครตามกันมาก็จริงๆ พวกนี้จะ over supply กันมาสักพักหนึ่งละ growth ต่อปีมันจะไม่สูงมากนะครับแล้วก็กลุ่มห้างกลุ่ม retail เนี่ยด้วยความที่มันโดนโควิดนะครับแล้วตอนนี้โอมิครอนก็มาด้วย ผมคิดว่าการจะไปขึ้นค่าเช่ากับผู้เช่าที่เช่าอยู่ในห้างเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสได้ค่อนข้างยากครับพี่บอมครับ
อืมชัดเจนมากโอเคแล้วสุดท้าย recommendation ของเฟรม สำหรับสถานการณ์แบบนี้จะหาตัวที่ได้รับผลกระทบจำกัดหน่อยจากเรื่องของเงินเฟ้อผลกระทบจำกัดหน่อยจาก bond yield ที่มีการปรับตัวขึ้นเฟรมแนะนำนักลงทุนยังไงดีครับ
ครับผมแนะนำว่าน่าจะเป็นตัวที่ยังมี growth อยู่แล้วก็ตัว cash flow เนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับตอนนี้ผมแนะนำเป็น B-Work นะครับตัว B-Work เนี่ยเป็น
อืม
Office ก็จริงนะครับแต่ว่าตัวสัญญาเขาเนี่ยเขาสามารถปรับขึ้นค่าเช่ากับผู้เช่าที่เช่าเขาอยู่เนี่ยได้ 3.25% ต่อปี นะครับแล้วก็ผู้เช่าเนี่ยเป็นผู้เช่ารายเดียวนะครับทำให้
อืม
Oc Rate เนี่ยมัน 100% มาตลอดเลยนะครับผมคิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่ปลอดภัยแล้วก็มี growth ด้วยครับผมพี่บอมครับ
โอเคได้ครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางเฟรมมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่บอมครับ